ครับขณะนี้ครับผมได้เดินทางมา เยี่ยมแปลงมันสำปะหลังของคุณสำราญคำด้วงครับ
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
เออเออคุณสัมภาษณ์คำด้วงครับ
คำเกตคำเกต
เออคำเจด <laughs> คุณสัมภาษณ์คำเจดเดี๋ยวเราจะฟังงานคือมันแปลงนี้คุณสัมภาษณ์ได้ใช้ตัวหยวนนะครับ ตัวหยวนกับยูโรรองพื้นครับรองพื้นดูหัวมันนะครับ แล้ว ทั้งแปลงครับมันจะออกมาแบบนี้ ตอนนี้ผมจะให้คุณสัมภาษณ์เอาถามคุณพี่ก่อนคุณพี่บ้านบ้านอยู่ไสครับ
มาอยู่บ้านวัดครับ
อยู่บ้านวัดเนาะเอามื้อนี้คุณพี่เพิ่นก็มาเบิ่งครับว่าปุ๋ยเฮาสิได้หลายนะ เอาคุณสัมภาษณ์เอางัดขึ้น อืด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 ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับหัวมันนะครับ อืดอืดอืดครับเอาคุณพี่ช่วยยกหน่อยครับช่วยยกหน่อย ครับคุณพี่ช่วยยกหน่อยครับ นะครับหัวมันครับ ซึ่งคุณสัมภาษณ์มันเราได้ได้กี่เดือน
ได้เจ็ดเดือนครับเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนไม่ถึงปีเนาะ
ครับครับ
เอาคุณพี่ผู้เชี่ยวชาญในมันสำปะหลังประมาณกี่กิโลเงานี่นะ
สิบโล
สิบโล สิบโลถ้าร้อยต้น โอ้ถ้าสิบต้นก็ร้อยกิโลร้อยต้นก็ได้ตันนี่ โอเคเอายกยกไปร่วมกันเออครับ ครับยกไปยกไปนี่ครับเงานี่เด้อพี่น้องเด้อเงาหัวใหญ่ๆจะฟังทับกัน เออจะฟังทับกันเออ เอายกยกเงานี่ขึ้นก่อน
อันนี้
เออเงาใหญ่ๆเนี่ยยกขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริง <laughs> ก็ยกไว้น้ำโชว์เลย <laughs> โอ้
ยกยกไหวอยู่
ครับอันนี้คือเรื่องจริงครับจากผลิตภัณฑ์ ไอ เอ ที นะครับที่ว่าจะมีเอาวางลงวางลงมันหนัก ครับผลิตภัณฑ์ ไอ เอ ที ก็จะมีเขารองพื้นด้วยหยวนครับ หยวนกระสอบหยวนกระสอบยูโรแล้วมาตบท้ายด้วยคูน่าครับ คูน่าจะใช้ได้ทุกช่วงประโยชน์ของพืชนะครับ ทั้งให้หัวทั้งให้การเจริญเติบโตครับ เอามาถามหันหน้ามาใส่แดดจังเลยรู้สึกว่าพอใจปะ
พอใจครับพอใจ
พอใจเนาะ
มันได้หัวใหญ่ดีครับ
มันได้หัวใหญ่
ครับ
เอาบัดนี้เจ้าเจ้าเจ้าประมาณว่าสามเงาเนี่ยสิจักโลห้าสิบโลถึงบ่ ถึง
ถึงอยู่ครับถึงอยู่
เอาแยกแยกเงาบ้างแยกเงาบ้าง เอานี่เงาหนึ่งโอ้ยมาให้คนน้อยยก <laughs> อันนี้เงาหนึ่งได้พี่น้องเด้อนี่ครับอันนี้เงาหนึ่งครับเบิ้งเบิ้งหัวมันครับ โอ้ยผมละเงียดหลายเพื่อ มันงัดบ่ขึ้นครับมันหักคอเฉลี่ย มันสามเงาได้พี่น้องได้คาดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลครับ คาดว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบกิโลวันนี้ผมก็ดีใจกับผลิตภัณฑ์ ไอ เอ ที นะครับ สำหรับพี่น้องครับที่ดูการถ่ายทำผ่านช่อง YouTube ของสมศักดิ์ บัวราชครับ ท่านอย่าลังเลใจนะครับ คุ้มค่าว่าสองกระสอบนี่พันสามสิบบาท คุณอ่าคุณสภาพ
คุ้มค่าครับคุ้มค่า
คุ้มค่าเนาะ
คุ้มค่าครับ
ครับมันคู่หน้าเหลือจากไส้เขามาใส่มัน
ครับ ค่าครับ
<laughs> คุ้มค่า
ครับผม
เอาฝากฝากไปนี่
ฝากให้พี่น้องด้วยครับ
อันเจ้าอยู่บ้านไหน
ผมอยู่บ้านวัดล่ะครับบ้านวัดบ้านเกิดก็อยู่บึงบูรครับ
หน้าหน้าหยังก็ หน้าหยังก็
นายสัมภาษณ์คำเกตครับ
คำพาดคำเจียดอายุจักปีพี่เนี่ย
ครับ อายุห้าสิบสองปีครับ
ห้าสิบสองปีครับก็สมาชิก ไอ เอ ที นะครับได้ทดลองใช้จริงเห็นจริงครับเบิ่งมันอีกทีหนึ่งได้พี่น้องเด้อโอ้ยตุนตาสะอ่อน ครับครับดูดูดูครับ วันนี้ครับผมก็ถ่ายทำครับผ่านช่อง YouTube Channel ของสมศักดิ์ บัวราชนะครับ คลิปนี้ก็ก็ขอแค่นี้ครับ